สวัสดีจ้า เยี่ยมพะเลาะจ้ะ ส่งหอยอีกแล้วจ้ะพี่น้องอีกมือหนึงจ้ะ อีทงหอยทงหน้าจักเสียนหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ส่งหอยไว้ไปตอนลูกตอนเต้าแล้วจ้ะ เขาสิมาปีใหม่จักหน่อยนี่จ้ะพี่น้อง เกียงก็ตามสม เป็นหน่วยใหญ่ๆจ้ะ เป็นหอยชุลีเด้อจ้ะ หน่วยนี้เน่าจ้ะ ก็มีหน่วยดีหน่วยเน่าเลยเนาะจ้ะ มีดีจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นางรัดงัวจ้ะ มีงัวไปนำ จ้ะ จ้ะ ใส่ถุงจ้ะ ถั่วขังกระเทน่าจ้ะพี่น้อง ว่านกับอะไรลงคลิปไปมือหนึ่งจ้ะเนาะจ้ะพี่น้อง ถั่วแห้งมาได้จ้ะเพิ่น เป็นเป็นหอยกระต่ายจ้ะ โชคอยู่หน้าย่าเองเด้อจ้ะพี่น้องมือนี้ มาได้ลงห้องจ้ะ ปนกันจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ชอบมังว่าก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เขาจะได้ซ้ำไหนล่ะจ้ะ <laughs> หน่วยใหญ่จ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้าบ่ได้โศกต่อน้องจ้ะพี่น้องซอกมึงว่าจ้ะยันเพิ่น ออกจากงานหน้าจ้ะ หากินไปพี่น้องเบิ่งกระหยางได้จ้ะ ยังงัวเป็นน้ำ จักสิหาหยังเนาะจ้ะอยู่ให้อยู่หน้าค่ะบ่สูงห้อย นี่จ้ะ เป็นหอยกระต่าย หอยกระต่ายจ้ะพี่น้องน้อยหน่อยเนี่ย กับหยางแน่อยู่จ้า นี่จ้ะ วันนี้จ้ะพี่น้อง ไว้เก็บตับสม สรุปผลงานจ้ะพี่น้องสองหอยจ้า เป็นหอยกระต่ายกับหอยเชอรี่เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะจ้าจ้ะยี่เอ็มพาลอจ้ะ ส่วนหอยขังกระแทหน้าย่าเองจ้าพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้แล้วเนาะจ้าสวัสดีจ้า